สวัสดีครับภาษาโซ่ใครๆก็เรียนได้ง่ายนิดเดียววันนี้เรามาทำความเข้าใจกับประโยคความหมายคำว่ากองฟางกองฟางภาษาไทยเรียกว่ากองฟางภาษาลาวอีสานเรียกว่ากองเฟืองกองเฟืองหรือกองเสียง,ง,งภาษาโซ่เรียกว่ากระนองซอก กระนองซอกเขียนอย่างไรครับกระนองซอกก็ไก่สลระอะัอ่านว่ากะนอนหนูอออ่างงองูอ่านว่านองกระนอง,นองแปลว่ากองซอกโซสู้อออ่างคอควายอ่านว่าซอกซอกแปลว่าฟางหรือเฟืองรวมความกระนองซอกแปลว่ากองเฟืองหรือกองฟางครับสำหรับภาษาโซ คลิปนี้ขอจบไว้แต่เพียงนี้พบกันใหม่ในคลิปต่อไปสวัสดีครับจบวิไ 바이길하길가ไปป๊อดละควยโตเจอบ่หนอเนี่ยหลายตะวังมัดแกงหลายตะวังมัดแกงได้ห่มย่างจุซอ ไปก็บางวีลาไปขีรานาลับไปขีนรานาลับ đường trò vì lại kim bao lập đường trò vì lại à bay kim chưa nắng hay kỳ ớt bọn cứ nấu nhanh đâu về ngàn nửa thua con lùng khôn bát nhang bưng bát ta để chuẩn bị khôn nâng sau khi đã bát thơm mùi tay เจอบ้องผู้ขนี่แค่น้อได้หึจอบ่ทําใหม่ผู้จี๊ดไงจี๊ดไงอ้ายในก็บ่ต้องจนสะบันสะแหน่แดนจนได้ดินแม่นผู้จี๊ดล่ะน้อบ่อ้ายรอผู้จี๊ดล่ะน้อบ่อ้ายแล้วแม่นเอาไปเด้อหลอเปิดตลอดครึ่งตีเมืองหลวงครึ่งบุ๊ทเอาเมื่อที่จูดสิจูดเอาเมื่อจูดอีแหลงหมายามสักคัก1,000เอาไปได้คือ Mira.